เมื่อวานนี้ใครที่แบบรู้สึกว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นในตลาด ช่วงสัก3 ทุ่มมันเกิดอะไรขึ้นในตลาด เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมี Impact ในมุมของคุณปิงที่ติดตามสถานการณ์อยู่มันจะมี Impact มากน้อยแค่ไหนจากนี้ไปเขาบอกว่าจะซื้อแบบไม่อั้นไปถึงวันที่ 14 ตุลาเดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับ BoE พูดคุยกันในช่วงนี้นะคะกับ Chart of the Day กับคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุกรรมการผู้จัดการของบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์คุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
นายกรวมทั้งธนาคารกลางอังกฤษรอบนี้เขาต้องจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ใช่ไหม
ก็ จริงๆแล้วโลกมัน วุ่นวายมากในตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนับตั้งแต่ที่ คือก่อนหน้านี้ก็วุ่นวายนะ
อืม
ทีนี้ผมขอผมยุ่งๆหน่อยนะฮะ ก็แต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ลิสทัสเขาขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็หาเสียงมาโดยตลอดอยู่แล้วว่าเขาต้องการกดเงินเฟ้อลงมา
อืม
ขออภัยไม่ได้ต้องการกดเงินเฟ้อมันกดลงมาไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการทำก็คือลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน เขาก็จะเลยลดภาษีครั้งใหญ่
อืม
แล้วปรากฏว่าแผนลดภาษีของเขานี่มันรุนแรงมันใหญ่มากไซส์มันใหญ่ผมจำไซส์ที่แท้จริงไม่ได้แล้วแต่ว่ามันใหญ่เป็นอันดับ2ตั้งแต่เคยทำมานะครับแผนการลดภาษีนะครับ
อืม
นั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ความกลัวในตลาดว่ามันจะเกิดความเสี่ยงเรื่องการขาดวินัยการคลัง เขียนไหมครับขาดวินัยการคลังอันนี้อันที่1อันที่2เนี่ย
อืม
มันก็เป็นการทำย้อนแย้งกับทางด้านของ BoE เพราะ BoE เนี่ยก่อนหน้านี้ขึ้นดอกเบี้ยรัวๆปีหน้าเนี่ยก็คาดกันว่าดอกเบี้ยของ BoE ในไตรมาส1ปีหน้าน่าจะไปถึงประมาณ 4.25% เลยนะครับในไตรมาส1นะครับ ก็มันสวนทางกันนั้นเนี่ยเงินเฟ้อก็อาจจะเอาไม่อยู่ พอมีความกลัวตรงนี้ปุ๊บเนี่ยคนเขาก็ไม่ถือพันธบัตรอังกฤษกันสิ
อืม
ก็เทขายกันรุนแรงมากนะครับโดยเฉพาะตัวระยะยาว30ปีนะครับซึ่งน่าจะเป็นตัวท็อปฮิตที่สุดนั่นแหละ พุ่งพรวดขึ้นไปนะครับ แล้วมันกลายเป็นกระแสที่น่ากลัวรุนแรงก็คือมันเกิดวงจรอุบาท คือมันไม่รู้จะจบยังไงภายใต้วงจรนั้น เพราะว่า ทุกคนก็กลัวกลัวก็เทขายพันธบัตร เทขายพันธบัตรเสร็จปุ๊บ เงินปอนด์ก็ไม่มีใครกล้าถือเพราะกลัวเรื่องเงินเฟ้อที่รุนแรงกลัวว่าจะเอาไม่อยู่ก็เทขายเงินปอนด์ด้วยดอลลาร์ยิ่งขึ้นใช่ไหมครับหุ้นยิ่งลง
อืม
คือมันก็มีแต่ซ้ำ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 จนไม่รู้จะเป็นยังไงมันเละเทะไปหมดเลยเมื่อช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา ผมถึงได้บอกหุ้นไทยจริงๆแล้วเก่งนะ
อืมแต่ว่าจริงๆแล้วอังกฤษก็เป็นประเทศที่อยู่ในเป้าหมายที่หลายคนก็กังวลใจว่าน่า จะเกิด recession ก่อนเพื่อนอ่ะ
ใช่ก็คือเงินเฟ้อเขาแรงแล้วก็อยู่ในพื้นที่
อืม
เสี่ยงนะครับแล้วก็ ยุโรปยังไงมันก็ recession แล้วก็อังกฤษก็มีสิทธิ์ recession นั่นแหละ แต่โดยสรุปแล้วครับคือ
อืม
มัน ในช่วงประมาณตั้งแต่ต้นสัปดาห์จนถึงประมาณตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสศุกร์ที่แล้วเนี่ยจริงๆแล้วโลกมันวุ่นวายมากแทบแตก ในความเป็นจริงนะครับบ้านเราไอ้ที่ลงมาแค่ 1,600 เนี่ยถือว่าแกร่งถึงแกร่งถึงแกร่งมากๆแล้วสุดยอด นิ่งมากคนอื่นเขาจะตายกันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อวานมันก็เลยมีปฏิบัติการนะฮะ Rescue ออกมานะครับปฏิบัติการกู้ชีพ
ทันสมัยตลอดเลยนี่ขนาดทำการบ้านตามข่าวเรื่องการลงทุนนี่แบบยังแวะไปเสพบันเทิงได้ตลอดเวลาเหมือนกัน
มี เป็นเขาเรียกว่า Rescue Mission คือทำในสิ่งที่ปลดล็อกได้บางอย่างเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าสถานการณ์มันดูแบบ มันเป็นวงจรอุบาทมันจะไม่รู้มันจะไปจบยังไง กลัวเงินเฟ้อพุ่งขายบอนด์ใช่ไหมครับ ขายสกุลเงินตัวเองดอลลาร์แข็งหุ้นลงคือไม่รู้จะจบยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ย BoE ก็เลยเจอทางออก Rescue Mission ประกาศในการเข้าซื้อพันธบัตร แต่อย่างที่คุณจอยรายงานท่านผู้ชมไปว่าซื้อแบบไม่อั้น ซื้อแบบเขาใช้คำว่าซื้อแบบไม่อั้นนะฮะซื้อไปจนถึงนู่นน่ะเดือนตุลาใช่ไหมยี่สิบไอ้นะเท่าไหร่นะ
14 ตุลา 14 ถึง 14 ตุลา
14 ทำไมต้องเป็น14ตุลาด้วยเนาะนะครับ <laughs> ก็เอาเป็นว่าซื้อไม่อั้นแต่ว่าโดยรวมๆแล้วไซส์ที่เขาประเมินกันนะก็น่าจะซื้ออยู่ราวๆประมาณสัก 6.5 หมื่นล้านปอนด์
อืม อืม
6.5 หมื่นล้านปอนด์ทีนี้เนี่ย มันยิ่งกว่าย้อนแย้งอีก เพราะว่า
อืม
ขาหนึ่งคุณขึ้นดอกเบี้ยอีกขาหนึ่งเนี่ยคุณ
จริง
ซื้อพันธบัตรการซื้อพันธบัตรก็คือทำ QE นั่นแหละ งงว่า
ไม่งง
ดังนั้น ประเด็นตรงนี้ มันอาจจะก่อให้เกิดความเสี่ยงเรื่องของการเงินเฟ้อก็จะมาอีกระลอกหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงอันนั้นเดี๋ยวเราลองไปดูรูปกันก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นปฏิบัติการกู้ชีพช่วยโลกเนี่ยนะครับมันมีรูปให้ดูก็คือ
ค่ะเช่นเคยก่อนที่จะไปดูรูป <laughs> ขออนุญาตคุณผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แนะนำติชมรายการมาด้วยและเพื่อเป็นการตอบแทนให้กับคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเราแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับทางรายการมาโดยตลอดนะคะ เราจะทำในส่วนของคลาสอบรมให้กับคุณผู้ชมที่เป็น FC ของ TNN Wealth นะ กดสแกน QR code นี้เข้ามาค่ะเราจะเข้าไป เรียนกันในคลาส ที่เป็น TNN Wealth Class ให้กับคุณผู้ชมนะคะแต่ว่าอาจจะใช้เวลาในการเรียนนะย้ำว่าใช้เวลาในการเรียนเช่นอาจจะเป็นวันละ1ชั่วโมงหรือว่าบางทีก็เป็น1ชั่วโมง1ถึง2ชั่วโมงย้ำว่าอยากให้คุณผู้ชมที่ตั้งใจและอยากจะเรียนรู้เรื่องของการคลาสนี้มาดูรูปนี้กัน เนี่ยดิ่งเลยเมื่อวานคุณจริงๆ จริงๆเข้ามานะคะมาอยู่ในห้องนี้แล้วก็มาเรียนรู้กับเรานะคะ
คือหมายว่ามันมีผล นะครับการประกาศของ BOE
เดี๋ยวเชิญในส่วนของ กูรูวิทยากรรวมทั้งใครที่ อยู่ในตลาด
เมื่อวานเนี่ยตอนแรกเนี่ยบอนด์ยิวของ BOE ตัว30 ปีอะครับ มันเป็นปีเป็น
ทุนที่คุณผู้ชมจับต้องได้เขาจะไม่หายตัวไปไหนแน่นอนมาสอนให้นะคะสำหรับ
ไปถึง 5% เลย ครับเช่นเดียวกันกับตัว30 ปีของอเมริกานะครับ จากเดิมที่ก็วิ่งขึ้นไปเหมือนกันแต่ว่า30 ปีของอเมริกาเนี่ยเหมือนจะวิ่งนะแต่ยังต่ำกว่าตัว2 ปีดิต่ำกว่าตัว10 ปีด้วย คือหมายความว่าเศรษฐกิจระยะยาวอเมริกาเขามองว่าไม่ดี ดอกเบี้ยมันก็เลยไม่ได้ขึ้นมาสูงมากนักแต่กระนั้นก็ตามทีสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก็คือพอหลังจากที่ BOE ประกาศที่จะซื้อพันธบัตรปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นการดับไฟ ความกังวลว่า
<laughs> เอาน้ำราดไปหรือเอาน้ำมันราดไปบนกองไฟหรือยังไง
เฮ้ย ดับก่อนเพราะว่ามันมีความกังวลเรื่องของ เงินเฟ้อพุ่งไงเขาก็ไม่เอาพันธบัตรอังกฤษกันเขากลัวกันนะครับแต่ว่าพอไม่เอากันแล้วปาทิ้งใช่แต่ BOE ประกาศว่าฉันจะรับซื้อไม่อั้น พอรับซื้อไม่อั้นน่ะ
อืม
คนที่ขายก็หยุดขายก่อนดี ถูกไหมครับเพราะว่ายิ่งขายคุณยิ่งขายได้ในราคาที่ต่ำราคาที่ต่ำมาพร้อมกับดอกเบี้ยที่สูงใช่ไหมครับ ดังนั้นเขาต้องชะลอการขายก่อนอย่างแรกแรงขายมันจะหยุดลงก่อนเพราะมันมีคนประกาศว่าจะซื้อไม่อั้น ทีเนี้ยเสร็จปุ๊บมันก็จะเกิดอาการการเก็งกำไรเอาในเมื่อ
อืม
BOE บอกจะซื้องั้นฉันซื้อก่อนเลย แล้วราคา
อืม
แล้วภายใต้ดอกเบี้ยตรงเนี้ยสูงแบบเนี้ยแปลว่าราคาต่ำมาก เขียนไหมครับ
ค่ะ
มันก็อารมณ์แบบเวลาหุ้นเราลงมากๆแล้วมีคนประกาศว่าจะมีการซื้อหุ้นคืนครั้งใหญ่ซื้อแบบไม่อั้นด้วย อ้าว
อืม
เขาประกาศอย่างนี้ฉันก็รีบซื้อก่อนสิอารมณ์เดียวกันเลยเพราะฉะนั้นยิวมันก็เลยลง
อืม
ปอนด์มันก็เลยเริ่มแข็งค่ามากขึ้น ฟังดีๆนะฮะ ยิวก็เลยเริ่มลงปอนด์เริ่มแข็งค่ามากขึ้นเพราะมันกำลังสะท้อนว่ามันมีการแทรกแซงเกิดขึ้นแล้ว ปอนด์เขาก็เลยชะลอการอ่อนนะครับ เช่นเดียวกันเมื่อวานผมบอกแล้วว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันจะเกิดขึ้นในหลายๆเมื่อเกิดเรื่องนี้ขึ้นมันจะเกิดเป็นกระแส ดอลลาร์มันก็เลยเริ่มอ่อน
อืม
เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันก็เลยดีต่อตลาดหุ้นในช่วงเวลานี้ นะครับมันจะกลายเป็นกลับข้างเลยในช่วงนี้นะ เพราะว่าการที่ BOE นำร่องแบบนี้มันจะก่อให้เกิดความคาดหวังว่าเดี๋ยวประเทศอื่นจะทำตามมา
เออนี่กำลังจะถามอยู่ว่าพอคุณปิงบอกว่าเกิดเป็นกระแสปุ๊บอะมันจะทำให้ประเทศอื่นเขาแบบเอ้ยนี่ไงจะทางออกแล้วอะไรอย่างงี้ไหม
หรือว่า ใช่มันเป็นทางออกว่ามีคนกล้าทำนะครับ
เออกล้าจริง
ที นี้เราลองมาค่อยๆคุยกันหน่อยนิดหนึ่งก่อนแล้วกันว่า
ค่ะ
สิ่งที่ BOE ทำอ่ะผมมองว่ามันก็เหมือนกับคุณเอา คุณกำลังเอาไข่ปลาหินเนี่ย นะครับ หนึ่งไซส์เงินที่จะเอาเข้ามาเนี่ยมัน 60,000 ล้านปอนด์เนี่ยมันไม่ได้เยอะมากแล้วก็ balance sheet ของ BOE เองเนี่ยมันมีแค่ประมาณ 400,000 กว่าล้านปอนด์ 400,000 กว่าล้านปอนด์เนี่ยมันน้อยมากนะครับถ้าเทียบกับเฟด 8.8 ล้านล้านเหรียญ คนละเรื่องเลย นะครับ
อืม
8.8 ล้านล้านนะครับคนละเรื่องเลยนะครับแล้วก็ เพราะฉะนั้นการแทรกแซงนี้มันทำได้แค่เบาๆแล้วคงไม่สามารถกลับกระแสใหญ่โลกได้คือกระแสใหญ่ของโลกก็คือการเอาเงินเฟ้อให้อยู่ก่อน การคุมเงินเฟ้อให้อยู่ แล้วสิ่งที่
อืม
BOE ทำอันนี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะทำให้คุมเงินเฟ้อไม่ได้ในอนาคต
อืม
จริงอยู่ว่าการเข้าซื้อพันธบัตรเนี่ยนะครับ การเข้าซื้อนะครับ มันยังไม่สามารถบอกได้หรอกว่ามันจะเป็นการเพิ่มสภาพคล่องในตลาดจนทำให้เกิดเงินเฟ้อแต่ก็ต้องยอมรับว่าสภาพคล่องมันเพิ่มขึ้นจริงๆ
อืม
ธนาคารที่ได้เงินมาจากการขายพันธบัตรในตลาดรองอย่างนี้เนี่ยนะครับแล้วตอนนี้ถ้าขายตรงนี้ซื้อตรงนี้แล้วก็ขายให้กับ BOE ก็จะกำไรนะครับ ถ้ารีบซื้อไหนตรงนี้แล้วขายให้กับ BOE เงินตรงนี้เขาอาจจะไปปล่อยสินเชื่อเพิ่มก็ได้ถ้าไปปล่อยสินเชื่อเพิ่มสภาพคล่องจะลงมาในระบบเพิ่มมากขึ้นเงินเฟ้อมันจะมา หรือ
อืม
อย่างน้อยๆสิ่งที่มันเห็นอยู่ตรงนี้มันจะเป็นตัวยืนยันว่าเงินเฟ้ออังกฤษไม่มีทางลง คือต่อให้ไม่เพิ่มขึ้นแต่ก็จะไม่ลงเพราะสภาพคล่องมันไม่ได้ลดลง งงป่ะ
อืม
คือผมไม่สามารถที่จะพูดได้หรอกว่าเงินเฟ้อเขาจะพุ่งทะยานจากดีลนี้นะแต่มันมีความเสี่ยง
ค่ะ
แต่ถ้าต่อให้ไม่ถึงขนาดเงินเฟ้อจะพุ่งทะยานแต่อย่างน้อยเงินเฟ้อจะกดลงมาไม่ได้ทีนี้ถัดมาเนี่ยตอนนี้มันกลายเป็นกระแสแล้วจากต่อจากอังกฤษเนี่ยล่าสุด Bank of Korea ก็ประกาศจะเข้าซื้อพันธบัตรไซส์ประมาณ 2,000 ล้านเหรียญ ใช่ป่ะ
เหรอ
เพื่อสกัดหนึ่งเพราะค่าเงินวอนปีนี้ก็อ่อนค่าเป็นอันดับ2ในสกุลหลักของเอเชียนะครับก็จะสกัดเหมือนกันนะครับเห็นว่ามันเริ่มเป็นกระแสเพราะฉะนั้นอย่างวันนี้วอนก็ควรต้องแข็งค่าขึ้น
อันนี้เป็นเจ้าที่สองที่ประกาศแล้วเหรอ
เห็นไหมครับแล้ว ล่าสุดประกาศแล้ว โคเรียเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้หุ้นมันก็เลยจะปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็ตลาดกลับมาอยู่ในโหมดมีความหวังเพราะว่าก่อนหน้านี้เราแทบไม่มีความหวังเลยเพราะเฟดพอประกาศทีปุ๊บมันทำลายความหวังเราทุกอย่างว่าปีหน้าจะมีการผ่อนคลายไม่มีใช่ป่ะ
อืม อืม
แต่ตอนนี้มันมีมุกใหม่เข้ามาแล้วไงพอมีมุกใหม่เข้ามาเนี่ยตลาดก็จะมีความหวังเพราะฉะนั้น
เออ
หุ้นไทยมันโอเคอยู่แล้วหุ้นไทยมันลงยากต่ำกว่า 1,600 แล้วมันมีประเด็นเรื่องนี้เข้ามาด้วยเนี่ย วันนี้ก็ชิลเล่นต่อสบาย แต่อย่างที่บอกนะ ผมว่ามันเหมือนไข่กำลังกระทบหิน แล้วสิ่งที่เราต้องติดตามดูก็คือลูกพี่เฟดเขาเอาไงถ้าลูกพี่เฟดเขาบอกว่าไม่ฉันไม่สนใจฉันจะขึ้นดอกเบี้ยแล้วฉันก็จะทำ QT ต่อ
อืม
เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะกลับมาเดี้ยงอีกอยู่ดี
อืมอืมอันนี้เป็นประเด็นที่อยากให้คุณผู้ชมตามต่อด้วยมันคือรู้สึกว่ามันเริ่มวนลูปเหมือนกันนะ มันเริ่มวนลูปกลับมาเป็นเหมือนอย่างที่เฟดเคยทำแล้วทุกคนก็คิดว่าสิ่งที่เฟดเคยทำมันเคยกอบกู้ได้ไงทุกวันนี้ก็เลยหยิบเอาวันนี้กลับมาแล้วไม่แน่ใจนะวันนี้มันจะกอบกู้ได้หรือเปล่านะด้วยสถานการณ์ที่คุณปิงเล่าให้ฟังแต่ว่าติดตามต่อแต่ถือว่ามันเป็น
ครับ
sentiment ในระยะสั้นๆละกันยิ่งมีเจ้าที่สองตามมาด้วยอันนี้ยังไม่เห็นค่ะแต่ว่าฟังจากที่คุณปิงก็คือ Bank of Korea เนาะ อ่ะ
ใช่
เดี๋ยวดูจะมีเจ้าอื่นอีกไหมดูซิว่าจะตามกระแสกันอีกหรือเปล่านะคะแต่ว่าในระยะวันนี้ค่อนข้างเป็นบวกต่อตลาดหุ้นนะคะ
ครับ
อ่ะโอเคได้วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ